สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาสาธิตการหยอดเชื้อเห็ดนางฟ้าให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่มฟางไว้หลายมื้อเนาะค่ะ แล้วเฮาก็ติดงานขาวดำอยู่หลายมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ซอยพี่ซอยน้องเฮาเฮ็ดงานขาวดำ แล้วบัดทีนี้ก็เลยคิดว่าสิมาต่อจากคลิปนั่นจ้ะ มาสาธิตการหยอดเชื้อเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไปลุ้นไปตามวิธีเฮ็ดกันเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนการตีเชื้อพี่น้อง อันนี้ตีเชื้อให้แตกก่อนนะคะ เชื้อนี่ก็จะเป็นเชื้อเม็ดข้าวฟ่าง อันนี้ฟางเขาที่แช่มื้อนั้นเนาะค่ะ เขาใส่ผ้าดำ ผ้าดำบ่มตากแดด สองสามมื้อเพิ่นแล้วจ้า จริงๆแล้วแห้งห่วงน้ำย่านมันเน่า ย่านฟางเน่า แต่ว่าสภาพฟางของเขาก็ดีอยู่เนาะค่ะ แต่ฟางเขาตากให้ได้เพราะมันหมาดเด้อค่ะพี่น้อง บีบจังซี่บ่มีน้ำ บีบจังซี่บ่มีน้ำ ส่วนผสมของเขาก็คือ ใส่ห้ำ ใส่ยิบซ้ำ ใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะค่ะ เพื่อที่
เดินไว้
ให้เชื้อมันเดินไว เนี่ยค่ะ ขั้นตอนการบ่มบ่ได้มาถ่ายเอาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็จังว่าละถ้าเป็นการเป็นงานแล้วมันยุ่งยากหลายอย่าง ก็เลยมาเว้าแนะนำวิธีให้ฟังเบิ่งคร่าวๆค่ะพี่น้อง
ไปจักน้อยก่อนเลยครับ ห้องก้นถุง จากนั้นก็เคี่ยงยัดลงไปเลยครับ ไปสิพี่น้องไก่มันอยู่ประมาณได้ยักสามนิ้วมือ
เนาะ อืม
เสียอืมเดี๋ยวเขาก็เสียหยอดรอบ
การหยอดเชื้อรอบๆ รอบๆถุงนะคะ เราจะเพื่อที่เขาจะได้เบิ่งว่าเชื้อมันเดินหรือบ่เดินเนาะค่ะ เบิ่งง่าย เฮ็ดให้เราเบิ่งง่ายในการ เอ่อ เดินเชื้อเห็ด
เอาห้อยรอบแล้วตามไปอีกครับ
พยายามอย่าให้เฟียงเป็นก้อนนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นฟางมันเป็นก้อน มันที่เวลายัดลงไปมันที่เกิดช่องอากาศค่ะ เราสิบ่สามารถบังคับดอกเห็ดให้เกิดตามรอยกรีดเราได้ค่ะ เพราะว่าพอเวลาเห็ดเกิดดอกนี่เขาสิ เอ่อ เขาสิไปตามช่องอากาศ ตามหาช่องอากาศที่จะเกิดดอกเนาะค่ะ
แต่มีช่องอยู่แล้วมันที่หมุนไปหมุนช่องอากาศเนี่ยมันที่บ่ บ่มันที่เป็นหลุม ที่เป็นหลุมอากาศ ก็ใส่ไปประมาณสามนิ้ว สี่นิ้วมือก็ ห้อยเสื้อแล้วก็อัดขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เฟียงสับสั่นมันบ่นั่นถ้าเฟียงมันยาวเขา ลงไปนี่ ตอนเขาอัดนี่ มันจะเป็นก้อน
ในการเฮ็ดเฟียงสูงเหนียวเชื้อมันสิเปลืองแหน่จักหน่อยพี่น้อง การแก้ไขการลดต้นทุนในการประหยัดเชื้อ ที่มาบอกกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่า
ต่อเชือกใส่เอง
ถ้าเรา ลดต้นทุนนี่เราต้องต่อเชื้อใช้เอง
อัดขึ้นมาได้ประมาณ สามสี่นิ้ว หยอดเชื้อลงไปอ้อมๆคือเก่าครับ ใส่เฟียงขึ้นมา ในสามนิ้วสี่นิ้ว แล้วก็โห้ย เชื้อลงไป เอาเฟียง ใส่อีก ขึ้นมาเรื่อยนี่ผมเสียให้ เฟียงมันเบิดตัวนี้สิหรอกครับ มันสิซึม อืม ใส่เบิดเลยขั้นสุดท้าย
โอ้ยในหนาเลยนี่ก็ได้
หน่อยนึงกันเสียมันแห้งน้อยนึง สำนี้แหละครับ นี่เขาก็คม คมปากงุ่มปากถุง นี่เห็นไหม
อย่าให้ฟางเล็ดลอดออกมาแม้แต่เส้นเดียว คมให้
นี่เขากระแทกกระแทกค่อยๆครับ
คมลงให้เบิด
อย่ากระแทกแฮงเดี๋ยวถุงที่แตก ไล่อากาศออกครับ
เพื่อที่บ่แยะเพื่อที่จะบ่ให้มันเกิดช่องลม
เราก็เปิดเบื้องไม้แล้วเขาก็ คมเพียงคมอย่างลงใหญ่มีเพียงสี่ขึ้นน้ำมัน ตัวที่เขายุ่ม เดี๋ยวเสียมันที่ เดินสอดออกที่ นี่ครับก็ใส่หนังยาง ครับ ลงให้มันแน่นนะครับ แต่ขนถุงตัวนี้มันแนวเขาก็พับลง หนังยางหัด สำเนียงครับนี่ครับก็มา เบิ้ง เขาก็มาตบไล่อากาศอีกทีนึง ตบค่อยๆมันเรียบงามๆ จากนั้นสุดท้าย เราก็ใส่เข็ม หมุดขึ้นมาครับ แทง
เข็มหมุดจ้ะ
ระบายอากาศครับ
ที่จะบ่ให้มันเกิดไอน้ำอยู่ในถุงเนาะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไอน้ำในถุงแล้วมันสิเฮ็ดให้ฟางชื้นค่ะ พอฟางชื้นแล้วมันสิเฮ็ดให้ฟางเน่า
ทำนี้แหละครับ
เราก็เลยใส่เข็มหมุดเจาะอากาศเนาะค่ะ เพื่อที่จะระบายอากาศข้างใน
นี่ครับ อันนี้อัด มือนี่ อันนี้อัดมือว่านนี่ครับเนี่ย
เชื้อแข็งแรงดีค่ะพี่น้อง อัดเมื่อวาน
มือเดียวนะครับเนี่ย
มือเดียวเชื้อเดินแล้วค่ะ
ขึ้นเดียวนะ
เป็นสีขาวๆ
ตัวนี้ได้อาทิตย์หนึ่ง แล้วครับผม เลี้ยงข้างใน
อันนี้อัตราการเดินเชื้อหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้อง เดินได้หลายแล้ว
นี่
ถึงเวลาที่จะเข้าโรงบ่โรงเพาะแล้วค่ะ
ที่เขาลงแผนได้ครับ
จ้ะถ้าเชื้อเดินประมาณนี้แล้วก็จะเข้าโรงแฝนค่ะ
อันนี้คือผมบ่ทันเอาเขาลงผมคุ้มไว้กินไว้นี่ครับ อัดอยู่ตรงนะอัดแล้วก็ คุ้มกินไว้ยันหมามาคด
คุ้มก็ต้องระวังให้ดีแล้วค่ะพี่น้อง คือคุ้มเนี่ยเอาคุ้มช่วงหน้าหนาวเขาคุ้มได้จ้ะพี่น้อง ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยแนะนำว่าอย่าคุ้มเป็นเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเห็ดโคนหน่อยนี่ตัวอันตรายเลย
ก็จะคุ้มโดน
<laughs> อย่าคุ้มโดน เห็ดโคนน้อยนี่สิเอาไปกินเบิดเลยค่ะ <laughs> ถ้าเห็ดโคนน้อยเกิดคือคือเห็ดอื่นน่ะสิบ่มีโอกาสเกิดเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดโคนน้อยนี่สิแย่งสารอาหารไปเบิด คือจะกลายเป็นเห็ดกลายพันธุ์เลยจ้ะพี่น้อง
ผมไว้ยันหมามาขวดนะครับ
จ้ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง มันที่เป็นผ้ายางดำแบบนี้เด้อค่ะ ที่เขาจะใส่คลุมบ่มฟางค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่บ่มบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เฮาคายากหลายอย่าง ลักษณะผ้าดำคลุมฟางนะคะ เพื่อที่เขาจะบ่มให้ความร้อนแก่ฟาง สูตรบ่ต้องต้มบ่ต้องนึ่งนะคะ เพียงแค่ใส่สารอาหาร ที่จำเป็นกับดอกเห็ด แล้วก็เอามาอัดถุงค่ะ ในลักษณะผ้าผ้าดำนะคะ ผ้ายางดำ คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปนั้นเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาบ่มฟางเฮาแช่ฟางไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้เฮาก็ติดงานอยู่หลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องเลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปต่อเนื่อง อันนี้ อันนี้คือปืน
ฉีดน้ำแรงดัน
ฉีดน้ำแรงดันค่ะพี่น้อง อันนี้ฉีดไว้เพื่อตัดใยเนาะค่ะ อันนี้ไว้ตัดใยเห็ดโคนน้อย ตัดใยเห็ดฟางได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าเราสิเพิ่มความชื้นให้ฟาง โดยการใช้ตัวนี้จ้ะ
อันนี้ก็ซื้อมาใส่ประโยชน์แนวอื่นดอกพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่ในการตัดเชือกได้พร้อม
ถ้าในใส่ในโรงเห็ดแล้วสิบ่สามารถใส่กับอย่างอื่นได้เด้อพี่น้อง ส่วนนี้ใส่ในการเพาะเห็ดก็คือเพาะเห็ดจ้ะ แต่ส่วนสำหรับที่จะไปพ่นปุ๋ยพ่นยานี่ก็ต้องสร้างตัวใหม่ให้ทุกคนอีก <laughs> เพราะฉะนั้นเราสิมั่ว <laughs> โรงเห็ดข่อยเจ๊งเบิด <laughs> ค่ะ ก็วิธีทำของเฮาก็มีอยู่แค่นี้เนาะค่ะสำหรับการเฮ็ดเห็ดนางฟ้า พี่น้องลองเอาไปทำเบิ่งนะคะ ปรับใส่ไปเรื่อยๆ ถ้าทำเป็น เอ่อ เฮ็ดไปจะก้อนสองก้อนก้อนก็ได้ ถ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นแล้ว จะค่อยเพิ่มจำนวนก้อนเข้าไปเรื่อยๆก็ได้จ้ะ แล้วก็คลิปต่อไปก็สิอีกรอประมาณให้เห็ดเดินเต็มก้อนก้อนนะคะ
ที่ได้เอาเข้าลงเอาแกน
พอ พอเข้าลงแฟนมันเดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกใหม่
แล้วก็ที่ อัปเดตให้เบิ่งใหม่
เห็ดนางฟ้าเนี่ยก็สิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยในการเดินเชื้อเนาะค่ะ มันบ่คือเห็ดอัน
มันบ่คือเห็ดฟาง
ฟางกับเห็ดโคนน้อยนะจ๊ะพี่น้อง
เห็ดโคนน้อยใช้เวลาอาทิตย์หนึ่ง เห็ดฟางก็สิบมื้อสิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อได้เก็บผลผลิต
แต่ว่าเห็ดนี่มันใช้เวลาเป็นเดือนกว่า
จ้า อ่ะก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกการกดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง เออคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนได้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า